สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา ทดสอบไฟเลี้ยวกระพริบเร็วตัว 21 ชิปแล้วก็ตัว 33 ชิปนะครับ ว่าแตกต่างกันไหมนะครับ ตัวชิปที่ใช้ก็จะเป็นชิปเหมือนกันนะครับ ขนาดของ LED นะครับเท่ากันนะครับ เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนกันนะครับ ตัวนี้ จะกระพริบเร็ว และใส่แทนตัวเดิมได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้กล่องนะครับ ครับข้างนี้ก็จะเป็น ไฟเลี้ยว 21 ชิปนะครับ เดี๋ยวก็ใส่แทนหลอดเดิมเลยนะครับ หลอดตัวหลอดเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นขั้วเสียบนะครับ บางทีถ้ามันไม่ติดก็ให้ ดึงเหล็กอ้าเหล็กออกนิดนึงนะครับ ครับสำหรับข้างนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยว 33 ชิปนะครับ ก็เอามือล้วงเข้าไปแล้วก็บิดได้เลยนะครับ ออกมาแล้ว ตัวนี้เวลาดึงหลอดออกหรือเสียบหลอดก็จะดังแก๊กนะครับ ใส่ตัว33ชิป ตั้งไฟเลี้ยว LED กระพริบเร็วตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับก็มาดูกัน ตอนกลางคืนนะครับเนี่ยครับ ข้างซ้ายก็จะเป็น21ชิปข้างขวาก็จะเป็นตัว33ชิปนะครับ กระพริบเร็วทั้งคู่ครับ ส่วนไฟ ฉุกเฉินก็จะกระพริบปกตินะครับ ใส่แค่คู่เดียวนะครับตอนนี้ครับกระพริบเร็วรอบคันเลยนะครับ นี่ครับ กระพริบเร็วรอบคันเลยก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ